สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ วันนี้พี่ดร.แต๋วก็จะ มาเล่าความฝัน ต่างๆให้ฟังนะ หลังจากที่ ทำข้อมูลลงไว้ในเพจนะ เพจชื่อโชคดีมีนัดกับดร.แต๋ว จะอัปเดตตลอดเลยนะคะ เพจชื่อโชคดีมีนัดกับดร.แต๋วเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูในเพจได้นะคะ แต่ถ้าช่อง YouTube เนี่ยก็จะไม่ค่อยว่างพอไม่ค่อยว่างปุ๊บก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้มาทำช่อง YouTube นะ แต่ ไอช่วงที่ไม่ว่างเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะไอช่วงที่ไม่ว่างเนี่ยก็คือนั่งศึกษาคลิปพอนั่งศึกษาคลิปปุ๊บเราก็ต้องมา ใช้ความรู้ใช้ความรู้เนาะแล้วก็จดบันทึกเสร็จแล้วก็ จะไปเขียนไว้ใน ไอ้ใต้ YouTube อะของใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของบ่าวนองของเขยอีสานใต้ของกบนา ก็จะไปเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเพื่อจะ capture มาลงในเพจของตัวเอง เพราะว่า ถ้าเราเอาของ ในตรงนั้นมาน่ะมันก็จะเร็วไงพอเราได้เร็วปุ๊บเราก็จะมีความรู้ติดตัว สำหรับวันเนี้ยพี่ดร.แต๋วก็เลยเอา ซื้อสลากกินแบ่งมา1ฉบับอันนี้มาเป็นตัวอย่างเพราะว่าปกสลากเนี่ยเขาจะวาดภาพในเรื่องของประเพณีไทยประเพณีที่บอกว่าแห่ผ้าขึ้นธาตุแห่ผ้าขึ้นธาตุนะแล้วหวยงวดเนี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องผ้า หวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับศิลปะโอ้โหสรุปแล้วนะมีทั้งเพลงศิลปะมีทั้งการลีลาศโอ้โหเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอ้โหเยอะเลยนะเยอะเลยนะเพราะว่าพี่ดร.แต๋วดูมา20กว่าคลิปแหละก็มันจะมีแต่ละคลิปอะมันจะเป็นคนละเรื่องคนละเรื่องแต่มันจะเป็นเลขเดียวกัน มันแปลกตรงที่มันเป็นเลขเดียวกันคือผิดถูกก็ไม่รู้นะแต่เลขมันตกมาที่เลขเดียวกันหมดไงพอมันตกมาที่เลขเดียวกันเราก็จะซื้อเลขตัวที่มันตกนั่นแหละ แล้วทีนี้มาดูปกสลากเนาะเอาง่ายๆในปกสลากเห็นไหมเห็นเลข54ไหมนะ เห็นเลข54ไหมไม่รู้ว่าฉบับอื่นมันมีหรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้เพิ่งซื้อมาฉบับแรกเป็นเลข54เห็นไหมเลข54แล้วก็มันเป็นชุดที่54เนี่ยบางทีเราไม่ต้องดูเลขอันไหนไกลแล้วบางทีเลขพวกเนี้ยจะมาออกหวยให้เราเนี่ยลงท้ายพวกอย่างเงี้ยมันจะออกหวยให้เราเนี่ยเลข8เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคือจะบอกว่าอันเนี้ยเขาอันเนี้ยบ่งบอกว่ามีเลข54เห็นไหม มีเลข54แล้วพี่ดร.แต๋วก็ เลขมันตกมาที่245แล้วก็ตกมาที่เลข38มันตกมาที่เลข38ซึ่งมันก็เป็น แปลกมันก็เป็นแปลกไม่รู้ผิดถูกไม่รู้นะแต่ความรู้ได้เลข38แล้วก็ความรู้ได้เลข245แห่ผ้าขึ้นธาตุบางคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของ มีคนเอากล่องข้าวมาให้กล่องข้าวนั้นเป็นกล่องข้าวเล็กๆไม่พอเปิดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรข้างในพอเปิดปุ๊บมันก็ ไม่มีอะไรแต่มันเล็กอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะแบบนั้นนะเขาก็เรียกว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อยพระธาตุกล่องข้าวน้อยเนี่ยที่อยู่จังหวัดยโสธร จังหวัดยโสธรนะที่มีกบที่มีคางคกตัวใหญ่อ่ะคางคกตัวใหญ่แล้วก็ พญานาคพี่ดร.แต๋วเคยไปสถานที่ตรงนั้นด้วยนะพิพิธภัณฑ์ที่มี พญาคันคากตัวใหญ่มากนั่นแหละพี่ดร.แต๋วเคยไปตรงนั้นเพราะว่า อยากไปเพราะว่าอยากไปแล้วทีนี้อันเนี้ยเอาแค่ง่ายๆก่อนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแห่ผ้าขึ้นธาตุเนี่ยจะเกี่ยวกับผ้าก็จะเกี่ยวกับพวกผ้าทอผ้าไทยผ้าไหมผ้าฝ้ายแล้วที่เขา ยกผ้ามาให้ดูเนี่ยเขาหมายถึงผ้ายกนครศรีธรรมราชและผ้ายกนครศรีธรรมราชก็จะเป็นลายเจ้าฟ้าหญิงสิริวรรณวลีพระองค์เจ้าฟ้าเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญพระองค์เป็นผู้มีความสามารถ เก่งมากๆเก่งมากๆเลยนะคะเรื่องเสื้อผ้านะคะแล้วก็พระองค์ก็ประสูติวันที่8 มกราคม 2530 พระชนมายุเต็ม 35 ย่าง 36เราก็จะได้เลข 3883 มาจากพระองค์นะเพราะว่าพระองค์คือเจ้าหญิงกบเจ้าหญิงกบเจ้าหญิงสิริวรรณวลีประสูติวันที่8เกี่ยวกับผ้าจะต้องเกี่ยวกับท่านเลยนะคะไม่พลาดเลยนะคะจะเกี่ยวกับเลข8แน่นอนเลยค่ะแล้วก็เห็นไหมมีเลข54มีเลข54เนี่ยก็เป็นเพราะว่า245เดี๋ยวจะเล่าต่อไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าทำไมถึงจะต้องเป็น245โอ้ยมันเลขมันตกที่นั่นจริงๆเดี๋ยวเอาสำหรับฉบับเนี้ย สำหรับตอนเนี้ยพูดแค่เรื่องปกสลากก่อนก็พอสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเอาแค่ปกสลากนะคะไปหาซื้อได้เลยนะคะหาซื้อได้